สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันพุธที่ 7 กันยายน 2565 มาดูแนวทางกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดโสดอันธพาล เป็นข้อมูลเบื้องบนของอาจารย์ครับมีเลขเด่นมาให้2ตัว งวดที่ผ่านมาใบแบบนี้ผมไม่ได้ลงให้ครับ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มีเลข2นะครับก็เข้าเนาะ หวยออก332ครับ งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวานะครับ16 กันยา65เลขเด่นของอาจารย์มี6กับ5ทุกท่าน6กับ5ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ แนวทางของแอดโซด ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดสมครับ ใบนี้จะเป็นเลขเด่นบน2ตัวของอาจารย์ครับงวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้ สถิติเข้ามาเพียบเลยครับ งวดใหม่ของอาจารย์ก็คืออยู่แถวด้านล่างสุดนะครับทุกท่าน ได้3กับ2 3กับ2งวดที่แล้วมาดูเหมือนว่าอาจารย์จะมีเลข3นะครับก็เข้าเนาะ ตามนี้ครับอาจารย์บอกว่าจะไปต่อหรือจะหลุด จัดไปทุกท่าน แนวทางของแอดสม ต่อมาครับเป็นแนวทางหลัก10ของแอดละเด่นพักหลังก็จะเป็นเลขเด่นบนไปแล้ว งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับไม่มี3กับ2งวดใหม่ได้2 3 4ทุกท่าน2 3 4ตามนี้ครับแนวทางของแอดละเด่น ต่อมาใครรอแนวทางขุนแผนนครพนมมาแล้วครับ ใบนี้เป็นแนวทางรอสอนอรูปเด็กผู้ชาย งวดที่ผ่านมาหลุดครับ สี่งวดหลังสุดเข้า2หลุด2ทุกท่าน ตามที่เห็นเลยนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์คือใบนี้เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับรอสอนองวดใหม่ของอาจารย์ ได้1 2 3 7ทุกท่าน แถวด้านล่างสุดเลยนะครับ1 2 3 7งวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดไม่มี3กับ2 ต่อมาครับก็จะเป็นรอสนอีกชุดหนึ่งชุดนี้จังซี่เลย งวดที่ผ่านมาของอาจารย์กลับมาเข้าต่อนะครับ แนวทางของอาจารย์มีเลข3ทุกท่านหวยออก332สถิติ6งวดหลังสุดของอาจารย์เข้า4หลุด2ทุกท่าน หลุด2งวดนี้เนาะ งวดใหม่ของอาจารย์คือใบด้านบนครับ รอสนงวดใหม่ของอาจารย์ ได้4758ทุกท่าน4758งวดที่แล้วเข้า3ตามนี้ครับรอสนจังซี่เลย มาต่อกันที่สนบนรูปพระธาตุ รูปพระธาตุเข้าเลข3นะครับงวดที่ผ่านมา สถิติ5งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดเลยนะครับไล่เรียงดูได้ตามนั้น งวดใหม่ของอาจารย์คือใบนี้ครับ10หน่วยของอาจารย์งวดใหม่ได้3829ทุกท่าน3829จัดไปครับ ใครรอแนวทางชุดนี้ ต่อมาครับก็จะเป็นแนวทาง10หน่วยล่างครับรูปเด็กผู้หญิง สวมมงกุฎดอกไม้ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าเลข3สถิติ5งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดเลยนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์คือใบนี้ทุกท่าน10หน่วยล่างงวดใหม่ ได้9168นะครับ9168เดินดีอยู่ครับสูตรนี้ ตามนี้ครับแนวทางขุนแผนนครพนม ต่อมาครับจะเป็นแนวทางครบบนของแอดวิรัต ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยด้วยครับ แนวทางครบบนงวดที่ผ่านมาผม รู้สึกว่าจะไม่ได้ลงให้นะครับ งวดใหม่ของอาจารย์ ก็มี7890124ทุกท่าน7890124 3ตัวไหนจะมาวินครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูล10ล่างแล้วก็หน่วยล่างครับ10ล่างของอาจารย์คือใบนี้แล้วก็หน่วยล่างของอาจารย์คือใบนี้นะครับทุกท่าน หลัก10ล่างของอาจารย์ได้792 792แล้วก็หน่วยล่างของอาจารย์ได้5679นะครับ5679ทุกท่าน ตามนี้ครับ10ล่างแล้วก็หน่วยล่าง ต่อมาครับก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ดูแล้วจะเป็นแนวทางครบล่าง2สูตรทุกท่าน แป๊บหนึ่งนะครับ สูตรฝั่งทางซ้ายของอาจารย์ได้012358นะครับ012358อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ได้1346790งวดที่ผ่านมาดูเหมือนว่าผมจะไม่ได้ลงให้นะครับ ทีนี้มาดูข้อมูล ที่มีอาจารย์ใจดีจับ ชนมาให้นะครับ ก็อยู่ในแถบพื้นสีฟ้าทุกท่าน สังเกตจากงวดที่ผ่านมาอาจารย์จับชนกันแล้ว ได้58134มา83ครับ ถัดไปอีกครับ2สูตรชนกันได้032469 42มาทุกท่าน ประมาณนี้ครับงวดใหม่จะอยู่แถวด้านล่างสุด ตรงนี้ทุกท่าน 16/9/65 งวดใหม่นี้ชน3ตัวเองครับชน013จับเข้าคู่กันดูก็ได้01 03แล้วก็13ทุกท่าน จัดไปครับใครตามแนวทางชุดนี้ของอาจารย์อยู่ ต่อมาครับ ก็จะเป็นข้อมูลแต้มสอนบนของอาจารย์นะครับทุกท่าน แต้มสอนบน ตรงนี้ครับ แต้มสอนบนงวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับทุกท่านจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์ เข้าแต้ม5นะครับอยู่ตรงนี้ งวดใหม่ของอาจารย์ได้03458นะครับ ต่อมาก็เป็นข้อมูลแต้มรสนนะครับแต้มรสนงวดที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ลงให้ งวดใหม่ของอาจารย์อยู่แถวด้านล่างสุดได้81245นะครับ81245 ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์เวียงพิงครับหลัก10บน งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มีเลข3งวดใหม่ของอาจารย์ได้9 1 2 3 4 6 7 8นะครับ จัดไปทุกท่าน9 1 2 3 4 6 7 8วันที่อยู่ตรงนี้แนวทาง10บน ของอาจารย์เวียงพิง มาต่อกันที่แนวทาง10บนพิเศษของว่านเรศวร งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มีเลข3นะครับ สถิติ5งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดเลยทุกท่านไล่เรียงดูได้อยู่ด้านล่าง งวดใหม่ของอาจารย์ให้มาแล้วครับ16กย65 10บนพิเศษของอาจารย์ได้2 6 8นะครับ ใครรอแนวทางชุดนี้แคปหน้าจอให้ไวเลยทุกท่าน2 6 8วันที่อยู่ตรงนี้ แนวทางของอาจารย์ว่านเรศวร มาต่อกันที่คู่โต๊ด ของ B&Y ทุกท่าน งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า2ชุดนะครับมี2 3กับ3 3ที่เข้า สถิติ6งวดหลังสุดเข้าเพียบเลยครับเข้าทุกงวดเลยทุกท่านไล่เรียงดูได้นะครับ งวดใหม่ของอาจารย์ให้มาแล้วครับคือใบด้านบนฝั่งทางขวามือ จัดไปทุกท่านวันที่อยู่ด้านล่างชัดเจนครับ 16/9/2022 ตามนี้ครับคู่โต๊ดของอาจารย์ มี 88 89 80 81 99 09 00 01 19 แล้วก็ 11 แคปหน้าจอให้ไวครับ เขียนวันที่ติดไปด้วยเนาะทุกท่านเดี๋ยวผมเขียนให้ วันที่ 16/9 ต่อมาครับ จะเป็นแนวทางเด่นล่างรูปทุเรียนของบุญนำพาวาสนานำส่ง สถิติของอาจารย์เข้ามาเพียบทุกท่าน8งวด งวดล่าสุดมา2ตัวเลยนะครับมี3แล้วก็มี8ใบนี้ งวดใหม่ของอาจารย์ให้มาแล้วครับคือใบด้านบน เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ แนวทางเด่นล่าง V1 ของอาจารย์งวดใหม่ได้3 5 6 7ทุกท่าน3 5 6 7จัดไปครับเด่นล่าง V1 รูปทุเรียน ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลเด่นล่างของอาจารย์ทรัพย์ทวีคูณ งวดที่ผ่านมาผมลงให้นะครับใบนี้ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มีเลข3ทุกท่าน หวยออก 83 งวดใหม่สูตรนี้ได้ 9023 ทุกท่าน 9023 มีทั้งหมด2สูตรนะครับที่ผมลงให้งวดที่ผ่านมา อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ก็เข้านะครับก็คือใบนี้ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มีเลข3งวดใหม่ได้3219ทุกท่าน 3219 แนวทางของอาจารย์ทรัพย์ทวีคูณครับเด่นล่าง2สูตร ต่อมาครับใครถามหาแต้มของ ทีมงานแอดหมูป่าครับดับแต้มรอสอนอใบเหลือง ดับแต้ม2แต้ม7แต้ม9ทุกท่าน เหลือแต้มเด่นก็คือ0 1 3 4 5 6 8จัดไปครับ แนวทางทีมงานของแอดหมูป่า มาต่อกันที่ใครถามหาแต้มล่างของอาจารย์เสือคิมชากังราวมาแล้วครับ เด่น10หน่วยล่างของอาจารย์มี5 6 7แต้มรวมสอนอล่างของอาจารย์ได้8 9 0 1 2 3 8 9 0 1 2 3ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ